สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันเหมือนเดิมนะครับเอกม้าขาว FM 99 นะครับวันนี้พฤหัสบดีที่27 เมษายน 2566 นะครับยังลุ้นยังเชียร์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันเหมือนเดิมวันนี้เลือกเกมสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกคู่นี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฝากคอบอลนะครับเล่นกันในช่วงเวลา 02:15 น. @EAK99 ฝากไว้ก่อนเลยนะครับคอบอลแฟนบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับผมแบบส่วนตัวนะครับสอบถามเรื่องราวของฟุตบอลเข้ามาร่วมกลุ่มเชียร์ฟุตบอลกันแบบครอบครัวนะครับ @EAK99 ฝากคอบอลแฟนบอลไว้ด้วยนะครับสถานการณ์ของทั้งคู่อยู่ในโซนบนนะครับทั้งสเปอร์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูแต้มดีกว่านะครับมีอยู่59แต้มส่วนสเปอร์มีอยู่53แต้มยังลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ทั้ง2ทีมนะครับสเปอร์เล่นในบ้านก่อนหน้านี้แพ้มา2เกมติดนะครับมีแพ้บอร์นมัธ 2-3 แล้วก็นัดล่าสุดหมดรูปเลยครับแพ้นิวคาสเซิลไป1-6 ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นนัดล่าสุดในศึกฟุตบอล FA ครับนะครับก็ผ่านไบรตันในการดวลจุดโทษเข้าไปชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในศึกฟุตบอล FA ครับมาวันนี้ก็เน้นแน่นอนนะครับแต่ปัญหาของแมนยูคือตัวหลักเจ็บเพียบเลยสเปอร์เองเนี่ยเกมรุกมีแฮร์รี่เคนมีทางด้านริชาร์ลิสันซนทังมินเป็นตัวนำทัพนะครับแนวรับก็จะมีไดเออร์โรเมโรลองเล่ส่วนมิดฟิลด์ก็จะมีฮอยเบียร์กับโอลิเวอร์สคิปนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนวรับเจ็บเพียบเลยครับบาลาลิซานโดมาติเนสนะครับรวมไปถึงบูโน่เฟอร์นันเดสก็เจ็บเพิ่มเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวที่จะแบกเกมรุกก็มีทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดแอนโทนีแล้วก็วาลเวคฮอสส่วนตรงกลางก็จะเป็นคาซิเมโรกับเอริกเซนแนวรับลีเดอร์เลฟกับลุคชอจะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีนะครับสเปอร์ถึงแม้ว่าเกมที่แล้วจะแพ้นิวคาสเซิลมาแบบหมดรูปวันนี้กลับมาเล่นในบ้านคงไม่อยากแพ้3เกมติดชื่อว่าแฮร์รี่เคนส่วนเฮงมินริชาร์ลิซอนน่าจะผลงานดีน่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมานะครับบวกกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวหลักเจ็บเพียบโดยเฉพาะเกมรับไม่มีวารานไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสทำให้ประสิทธิภาพในเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยุบลงไปเยอะเลยผมเชื่อว่าโอกาสที่ทั้ง2ทีมจะจบด้วยการเสมอเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแต่ถ้าเลือกมุมชนะผมชอบเกมรุกของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโดยมีแฮร์รี่เคนวันนี้น่าจะเล่นงานแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากแล้วก็ออกเบียดแต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าทีเด็ดที่ขาดอยู่ที่ทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์วันนี้เอกม้าขาวฟันธงไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเอเวอร์ตันเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่นี้ชอบนิวคาสเซิลครับสถานการณ์ดงนิวคาสเซิลผลงานน่าจะดีต่อเนื่องเกมรุกอีซักค่อนข้างฟอร์มร้อนแรงแล้วก็มาในระบบทีมเวิร์กที่ค่อนข้างดีเอ็ดดี้ฮาวทำทีมได้ค่อนข้างลงตัวผมเชื่อว่านิวคาสเซิลเกมนี้จะบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้แบบไม่ยากครับวันนี้อีกหนึ่งคู่ให้เชียร์นิวคาสเซิล2คู่พรีเมียร์ลีกวันนี้นะครับสเปอร์กับนิวคาสเซิลเอกม้าขาว FM 99 ชอบ2ทีมนี้นะครับ @EAK99 แฟนบอลอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Suzuki Celerio GL Up รถยนต์คอมแพคคาร์ที่จะทำให้คุณสนุกอย่างมีสไตล์ ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคัน พร้อมชุดสติกเกอร์ GL Up Edition ห้องโดยสารออกแบบตอบโจทย์ทุกความต้องการ คุ้มค่าสมรรถนะ ประหยัดน้ำมัน เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th